อ่านมาเล่าวันละหน้านะคะ วันนี้เลือกหนังสือเล่มนี้เลยค่ะ มาแรงสุดเลยค่ะ เป็น bestseller ด้วยนะตอนนี้ ชื่อเรื่องว่าช่างมันเถอะอีกไม่กี่ปีเราก็เป็นเถ้าธุลีกันหมดแล้ว เดี๋ยววันนี้มาลอง random อ่านกันค่ะ หน้าที่ 208 ค่ะ ความโกรธเป็นอารมณ์ที่จำเป็นต้องมีไว้เพื่อปกป้องตัวเอง แต่ปัญหาคือวิธีการแสดงออกต่างหาก ถ้าคุณมักหงุดหงิดแล้วพ่นคำหยาบใส่เพื่อนร่วมงาน หรือเมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกโกรธก็มักจะตีลูกเสมอ แปลว่าคุณอาจมีปัญหาเข้าแล้วนะคะ พฤติกรรมแบบนี้ทำให้เกิดรอยร้าวในความสัมพันธ์ที่มีต่ออีกฝ่าย รวมทั้งความไว้เนื้อเชื่อใจที่มีต่อตัวเองด้วยค่ะ อารมณ์โกรธคืออารมณ์ที่จำเป็น แต่หากเรานำมันมาโจมตีใส่อีกฝ่ายโดยตรงนะคะ ก็จะกลายเป็นปัญหาค่ะ ดังนั้นก่อนจะปะทะกับใครนะคะ อยากให้คุณหยุดอยู่นิ่งๆสักพักดูก่อนค่ะ สิ่งสำคัญเลยก็คือการรู้ว่าอารมณ์โกรธและการแสดงความโกรธไม่เหมือนกัน ตัวอย่างเช่น สมมติว่าลูกน้องไม่ได้ทำงานตามที่สั่งแล้วอารมณ์โกรธของเราเนี่ยก็ผุดขึ้นมาภายใต้ขอบเขตคำถามที่ว่าคุณยังทำงานไม่เสร็จอีกหรอ ก็ถือว่าใช้ได้ แต่ถ้าคุณน็อตหลุดกลางที่ทำงานแล้วระเบิดอารมณ์ว่ายังทำไม่เสร็จอีกหรอ แกทำอะไรอยู่เนี่ย จะถือว่าเป็นปัญหาใหญ่แล้วนะคะ เพราะการแสดงความโกรธแบบนั้นดูไม่ดีสักเท่าไหร่ในกรณีแบบนี้ สิ่งสำคัญก็คือการอยู่นิ่งๆค่ะ นอกจากนี้นะคะ การที่เรานะคะเตรียมวิธีการหยุดนิ่งสักพักในแบบของตัวเราเองเอาไว้ หลายๆวิธีก็น่าจะสะดวกดีด้วยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่ารู้สึกหงุดหงิดขึ้นมาให้อยู่นิ่งๆเป็นเวลา 6 วินาทีนับเลยค่ะในใจนะคะ 2 นะคะ ถ้ารู้สึกหัวร้อนขึ้นมา ให้เตือนตัวเองเลยค่ะ ว่าโอเค ดื่มน้ำ ดื่มน้ำ ลุกไปดื่มน้ำเลยค่ะ แบบที่ 3 นะคะ เมื่อไหร่ที่รู้สึกโกรธให้เตรียมคำพูดในใจเอาไว้เลยค่ะ เช่น ปล่อยสบายๆไปดีกว่า ช่างมันเถอะ และอื่นๆนะคะ ก็แล้วแต่นะไปสรรหาเอาเองนะคะ ข้อที่ 4 นะคะ ถ้ารู้สึกเดือดมากๆเลยค่ะ น้ำร้อนแล้วนะคะ ตอนนี้ไม่ไหวแล้วนะ ให้เดินออกจากตรงนั้น เพื่อทำให้ใจเย็นลงก่อนค่ะ แน่นอนนะคะว่าถ้าคุณมีวิธีหยุดตัวเองนะคะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยก็จะสามารถใช้ได้หมดเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราอยู่นิ่งๆ อารมณ์ของเราก็จะเย็นลงนะคะ ช่วยให้เราเนี่ยรู้ทันตัวเองและเมื่อไหร่ที่เราเย็นลงนะคะ เราก็จะสามารถวิเคราะห์สาเหตุได้ว่าทำไมเราถึงรู้สึกโกรธขนาดนั้นค่ะ อ่านวันละคลิปวันละหน้านะคะ ใครชอบนะคะ ชอบฟังอะไรแบบนี้นะ ก็ฝากกดติดตามคลิปด้วยนะ